สวัสดีครับ พบกับก้องHana Channel อีกตามเคยนะครับ วันนี้ก้องจะพาเพื่อนๆมาพบกับเจ้า Mu เหมือนเดิมโอ้โหตอนนี้รีวิว Mu เยอะมาก เยอะมากในที่นี้คือก็คลิปก่อนก้องเพิ่งจะรีวิวตัวเจ้า Elegant ไปใช่ไหมครับวันนี้นะครับคลิปตัวนี้ก็จะมารีวิวตัวเจ้า Mu-X Phantom นั่นเองตัวนี้จะเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ 190 แรงม้า นะแล้วก็แต่งเต็มตามที่เพื่อนๆเห็นเลย ก็คือคันนี้ครับลูกค้าหรือเพื่อนๆนะครับ เขาคือเน้นในเรื่องของโปรโมชั่นนะเอาเรื่องของโปรโมชั่นคันนี้ก่อน ก็คือว่าลูกค้าเน้นในส่วนของเรื่องของการซับเงินมากกว่า แล้วเขาก็จะแต่งเองคือซับเงินแต่งเองนะครับ ในส่วนที่นี้คือแต่งเองที่นี่คือว่าหนึ่งเรื่องของสเกิร์ตนะครับ เรื่องของ wrap หลังคาเป็นสีดำ แล้วก็เรื่องของ ฝาโปรงคาร์บอนนะครับขอพูดเรื่องราคารถก่อน ผมลืมขออภัยด้วยครับ เจ้าตัว Mu-X Phantom นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,571,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวสีขาวมุกด้วยเพิ่มอีก 12,000 บาทนั่นเองแล้วไงวันนี้เราก็จะมารีวิวหมดเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อเป็นแนวทางที่เพื่อนๆเข้ามาชมคลิปกล้องนะครับ คนที่ชอบในส่วนของค่าย isuzu นะ ทั้งรถครอบครัวหรือรถกระบะกล้องจะอัปโหลดลงคลิปเรื่อยๆ แต่ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆที่เข้าแวะเข้ามาชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กล้องทำ YouTube คลิปต่อๆไปในเรื่องของค่ายเจ้าแต่งรถเจ้า isuzu นะครับยังไงเดี๋ยวไปชมข้อมูลภายในคลิปกันเลยนะครับ ในส่วนเจ้า Mu Phantom นะครับ สังเกตง่ายๆนะ Phantom นะครับเขาจะเป็นในเรื่องของล้อแม็กขอบ 20 สีดำเลย รมดำเป็นแนวสปอร์ตไปเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เดี๋ยวก็มาดูเรื่องของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเขาจะเป็นLED Light Guiding นะครับ แล้วก็ไฟแบบไฟสูงไฟต่ำในตัวนะครับ เขาเรียกว่า isuzu LED Lighting by Beam นั่นเอง ส่วนตัวเนี้ยครับเขาจะลูกค้าเขาแต่งสเกิร์ตนะครับ เป็นรอบคันเลยคือเปลี่ยนแม้กระทั่งเขี้ยวของเจ้าตัว Mu นะครับให้เป็นสีแดงตัดขึ้นมาแล้วก็เรื่องของ ไฟนะครับ มีไฟ LED ตรงนี้ให้เพิ่มมาเพิ่มความสปอร์ตมากเลย คันนี้จะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนี่ครับ ตรงของป้ายทะเบียนนะ สเกิร์ตหน้าจะเป็นสีแดง โอเค เราจะมาดูเรื่องของฝากระโปรงนะครับ ลูกค้าเอาฝากระโปรงตัวเก่าออกนะครับ เป็นฝากระโปรงคาร์บอนค่ายของมอนซ่านะครับ มอนซ่าแฟคทอรี่แล้วก็ความสปอร์ตเขาจะเป็นประมาณนี้เลย เห็นไหมเอ่ย โอเค เราจะไปในเรื่องของรอบตัวรถเลยนะครับ รอบตัวรถคันนี้ แม็ก20ก็ไปไวนะครับ สเกิร์ตรอบคันมีในเรื่องของคิ้วล้อให้นะครับ ตัวครอบกระจกนะครับ เป็นคาร์บอนมาให้นะครับ แต่งรอบคันเลย นี่ครับ สเกิร์ตข้างๆ ก็จะมีให้เหมือนกันติดเป็นดำแดงนะครับ ตัดความเข้มของสีขาว ข้างบนหลังคาจะเป็นสีดำและสีดำหมดเลย โอเค ไปไวเนาะ ในส่วนของท้ายไฟเจ้ามิวคันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Phantom มันจะเป็นไฟออก LED และกระดิ่งหล่อๆอย่างนี้นะครับสามเส้นอย่างนี้เลย แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปก็คือของตัวสเกิร์ตของเจ้า Empire นะครับค่ายนี้เผื่อลูกค้าไหนชอบนะ จะเป็นเส้นไฟเบรกยาวๆอย่างนี้ให้ครับ แล้วข้างล่างขอลงมาข้างล่างนะครับ จะเป็นในเรื่องของสเกิร์ตหลัง สเกิร์ตหลังในที่นี้คือตรงนี้ไฟถอยหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวท่อหลอกนะครับ แล้วก็ไฟสะท้อนแสงกลางคืนนะฮะ แล้วผมซูมไปไกลให้ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวภายในของเจ้าตัว Phantom กันนะครับ มาในส่วนของข้างในบ้างนะครับ ก็คือต้องเอาตั้งแต่ตรงประตูรถเลยนะครับ ประตูรถก็คือจะเป็นหนังสีดำนะครับ ภายในของเจ้าตัว Phantom จะเป็นเบาะหนังสีดำนะ แล้วก็หลังคาจะเป็นสีปกตินะครับ แต่ภายในข้างหลังเนี่ยครับเป็นสีดำออกหมดเลย นะครับสามแถวต่อ สามแถวเลย ของค่อนข้างเยอะครับ ก็คือแต่งแล้วก็เอามาให้ลูกค้าชมทำรีวิวกันก่อนเลย โอเค ขออนุญาตนะครับ ส่วนภายในเจ้าเครื่อง Phantom นะครับ ขออนุญาตเพิ่มของแต่งเพิ่มเติมนะครับ จะมีในเรื่องของ scuff plate ให้นะครับกันรอยลูกค้าขอเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เบาะไฟฟ้า รูดเข้ารูดออก โอเค ปกติเลยครับที่เหลือ สัญลักษณ์ต่างๆ เปิดฝาท้าย เปิดท้ายรถนะครับ ตัวเซ็นเซอร์จะเปิดจะปิดก็ได้นะครับ แล้วก็แอร์ ช่องกลาง ส่วนล็อกกลางนะครับ จะมีในเรื่องของ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ก็คือการ ลงเขานะครับ การป้องกันการลื่นไถลตัวระบบ start stop แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคัน ถัดขึ้นมาจะเป็นหัวเกียร์ ตัวนี้หัวเกียร์ออโต้นะครับ จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ ขออนุญาตไปไวนะครับ ในส่วนของเจ้าแอร์นะครับ แยกโซน duo ซ้ายกับขวานะครับ ปุ่มกดจะเป็นเปียโนมือกดลงไป นะครับ แยก dual zone กันนะ แล้วก็เรื่องของหน้าจอคันนี้เป็นจอ 9 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Auto Android นี่ครับตรงนี้กดนี้จะเป็นเรื่องของลูกเล่นต่างๆ ส่วนมาตรงที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหนังหุ้มหนังนะครับ นุ่มๆแล้วก็จะมีในเรื่องของ ล็อกความเร็วเล่นความเร็วนั่นเองครับการปรับระยะห่างของตัวรถครับมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าให้ ตรงฝั่งซ้ายจะเป็นเรื่องของเพิ่มเสียงลดเสียง ส่วนหน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ครับ โอเคนี่คือง่ายๆของเจ้าตัว Phantom แต่งสเกิร์ตรอบคันนั่นเอง ไฟตัดหมอกจะเป็นในเรื่องของ ออโต้ให้แล้วนะครับ โอเคครับ ส่วนท้ายในส่วนของท้ายนะครับ คันนี้สามารถพับเบาะ เรียบแบนได้ นะครับ แถวหลังแถวกลางคือพับลงได้เหมือนกัน ซ้ายขวาจะมีไฟส่องให้นะครับบล็อกหลังจะมีในเรื่องของที่วางแก้วน้ำให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องวางอุปกรณ์ ตรงนี้เก็บของเพิ่มเติม โอเค